Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ark Ultimate Mobile Edition นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็น Ark มือถือนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นได้นะมีเล่นทั้งในส่วนของ iOS แล้วก็ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะมาเว้ยมาเว้ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเกมนี้นะครับก็เหมาะสำหรับในส่วนของมือถือที่เป็น Snapdragon สี่แปดห้า ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็ในส่วนของ Dimensity ที่เป็น Dimensity แปดร้อย ขึ้นไปนะครับอ่าถ้าเป็น iOS ก็ อ่า iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับบอกเลยว่าสนุกนะครับแล้วก็เล่นได้อ่าเล่นคนเดียวก็ได้หรือเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดเนี่ยภาพเนี่ยจะเหมือนกับอ่าบนคอนโซล Nintendo Switch นะท่านผู้ชมนะเออแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเหมือนภาพภาพจะเหมือนคอมไหมแต่ผมว่าเวอร์ชันการ control อะไรต่างๆเนี่ยดีกว่าไอไออ่า ARK เวอร์ชันก่อนนะอันนี้มันเป็น ARK เวอร์ชันใหม่นะที่เพิ่งเปิดในปีนี้เลยนะครับล่าสุดนะเออ ก็โอ้ภาพเหมือนคอมเลยเลยคนดูผมบอกเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เอ้ยบอกเลยว่าแหลมจัดประหยัดจริง เฮ้ย เอาดิมาดิอย่าล่วงโอ้โหโคตรเตือง เฮ้ยแตกว่ะเฮ้ยอย่าเอาดิอุ้ยอื้อเป็นไงนะแทงเข้าหัวถึงกระล่วงนะครับเก็บสองเฮ้ยเฮ้ยเกือบแตกเมื่อกี้นี่คุณดู บากาเดี๋ยวผมไปดูอ่า control กระเป๋าก่อนนะครับอันนี้ก็เลเวลผม up แล้วแต่ผม up ในส่วนของเอ่อพลังก่อนนะท่านผู้ชมนะ up melee damage แล้วก็อ่าผมจะ up ของนะเกมนี้มันเป็นเกมแบบเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชมนะสนุกอยู่นะครับผมพูดเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยแหละ storage box เรียนรู้ก่อนนะครับนู่นนี่นั่น แล้วก็อ่าผมจะมาดู option นะดู control นี้ control อันนี้เราจะกดยังไงวะ เกมนี้มันต่อจอยเล่นได้นะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยต่อจอยเล่นได้นะครับ interface อย่างงี้ เย้ที่จริงอ่ะเกมมันเล่นไม่ยากหรอกแต่เหมือนเหมือนควบคุมมันทำมาให้มันยากอ่ะคนดูผมไม่รู้มันทำไมนะ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ท่านผู้ชมนะเดินก็เดินก็เนี่ยปัดขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะตีก็กดติ๊กไปที่หน้าจออย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมนะ เวลาวิ่งก็กดค้างอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่ง อ๋อกดกดกดค้างสองครั้งคนดูมันจะวิ่งนะครับกดติ๊กติ๊กอ่ะมันจะวิ่งนะครับอืม เดี๋ยวเราเอาเนื้อสัตว์ตรงนี้ก่อน อันนึงมาผมขอตั้งปุ่มเพิ่มหน่อย เป็น Air Trigger แล้วกัน ปึ๊บ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นย่องนะครับ เย่กดกระโดดกดกระโดดนี่กดกดตวัดขึ้นนะท่านผู้ชมนะตวัดขึ้นนะครับ เก็บของมันก่อนดิ โอเค เปลี่ยนเป็นมือเปล่าก่อน อุ้ย เก็บมา อืม เอานี้ดีกว่าหอกดีกว่าทีมน่าจะได้ของดีกว่านะอ่าตอนนี้ผมต้องมาคราฟของให้มันมันมีจุดอะไรตรงนั้นวะน่ะ ไป ติ๊กวิ่งไว้ก่อนนะครับนี่มันมีจุดอะไรเขียวๆนั้นผมต้องไปดูนะ โอ้ยมีปลาแถวนี้คนดู ออกซิเจนออกซิเจน ดำลงไปหน่อย หยอ สวย เยี่ยมเยี่ยม อุ้ยปลาตัวนี้ยักษ์อุ้ย spear หัก เฮ้ยเหมือนมันมีเนื้อปลาตรงนี้เราตีมันตายอ่ะ เก็บก่อนเก็บก่อน เออเอาเนื้อมา เอาเนื้อมา สวย เดี๋ยวเราขึ้นก่อนนะครับแล้วผมต้องไปคาบของก่อนนะอย่างนั้นน่ะ มีไฟเบอร์ไหมเนี่ย ไป มันจะดำน้ำอะไรนักหนาวะ <laughs> ลุกขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งดำน้ำมาเถอะเอ้ย ไปไป ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวนี้อยู่อะผมไม่อยากสู้กับมันเลยนะผม craft ของก่อนนะเปิดกระเป๋า craft ของก่อน อ่านี่ crafting นะครับดูมุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ craft one โอเค ได้หมวกแล้ว craft one เหมือนกัน มีกล่องเก็บของแล้วต้องสร้างอาณาจักรแถวนี้นะคนดูนะอย่างนั้นน่ะ มันมีสีเขียวจุดตรงนี้เดี๋ยวผมต้องเดินไปก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันมีอะไรฝั่งนั้นนะ โคตรวิ่งโกซิงโกแซดนี่ดิ เอาดิมาดิอุ้ยโอ้โหโอ้โหติดพิษ ลายฮิก ตาเขียวเลย ทำไงดีวะอันนี้ คนดูผมติดพิษจะทำไงอะ ลงน้ำเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เอามาเนื้อนะครับตอนนี้ของเราเยอะมากเลยนะในกระเป๋ามันให้ไปฝั่งนู้นนะผมไปสำรวจดูก่อนนะครับ อันนี้ผมปรับภาพสุดแล้วนะคุณดูนะนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เกมมันรันได้แค่สามสิบ เอฟ พี เอส นะคุณดูนะ นี่กราฟิกผม high แล้วนะปรับสุดแล้วอ่ะ นี่อันนี้ low medium high สำหรับมือถือต่ำๆก็ปรับ low เอานะครับมันยังไม่ได้เปิดหกสิบ เอฟ พี เอส ให้นะฮะ นี่อ๋อต้องเปิดปุ่มตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมเอาปุ่มกระโดดกดเปิด อ่า use shoot โอเค third อ๋อนี่ปรับเป็นมุมมองคนที่สามได้ โอเค นี่ปุ่มตีตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับ Y trigger ผมก่อน มีปุ่มกระโดดอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวานะ เย่เอาแล้วผมจะปรับภาพเป็นมุมมองสามมิติไงวะ คนดู ไหนเหรอ เนี่ยมันน่าจะปรับได้อยู่นะมันปรับยังไงคนดูใครรู้บอกผมทีนะปรับเป็นมุมมองสามมิติ มันบอกว่า third person camera offset เนี่ย หรือว่าต้องขึ้นหลังอะไรพวกนี้ก่อนหรือเปล่า ใครรู้บอกผมทีเด้อปรับเป็นแบบอ่าไออะไรนะมุมมองคนที่สามอ่ะคนดูนะ ไป น่าจะเอาวงล้อเข้ามานะเนี่ยมันกดติ๊กติ๊กนี่มันเล่นยากนะครับแต่ผมแนะนำต่อจอยคนดูมันจะเล่นง่ายขึ้นเดิมกว่าเดิมเยอะเลยแหละ ไปไป กดวิ่งก็สิ่งก็แสนคนจะมาจัดตาเด้งแป๊ะถึงเรียกคืออือแอดแอดเออเรายังไม่ได้ตัดต้นมงต้นไม้หาของอะไรเลยนะคนดูนะเดี๋ยวนี้ เอาดิต้นไม้สักหน่อย ทำงานทำการทำงานทำการ สวย มันมีอะไรเนาะตรงนี้มันน่าจะเป็นจุด save หรือเปล่าคนดูผมไม่เคยเล่น Ark Survival นะ แต่นี่มัน Ark ภาคใหม่นะครับนี่มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตรงนี้ด้วย เกาะถือว่าใหญ่นะเนี่ยตรงนี้โอเคมันมีอะไรเนาะตรงนี้ อ๋อ open ได้เลเวลสิบห้าโอเค ผมดูแผนที่ก่อนดิ อ๋อนี่เป็นซื้อนะครับซื้อ แผนที่ดูตรงไหนวะ มุมขวามือหรือเปล่า เราต้องเข้าไปสำรวจข้างในลึกๆหน่อยนะฮะ เอาเป็นมือเปล่าแล้วกัน เฮ้ยเหมือนจะมีโจทย์ มีโจทย์ให้แก้ มา นี่มัน raptor หรือเปล่า มีโจทย์ให้แก้หรือเปล่าล่วง โจทย์ให้แก้โจทย์ให้แก้ เออเอาเนื้อมันมาก่อน เดี๋ยวผมต้องขึ้นเกาะไปแล้วนี่ไม่รู้ว่าบนเกาะมันมีอะไรนะครับ แต่หอกแค่นี้ไม่น่าจะใช้งานแบบอะไรได้ดีเท่าไหร่นะ สลาเมนเดอร์ยักษ์ว่ะ เฮ้ย นกอะไรแถวนี้เต็มเลยนะ ดูดิเลเวลละ up ยังโอเคสวย เอา damage เราขึ้นมาอีก มีต้องสร้างพวกประตูประตูสร้างพวกบ้านอะไรนะนี่คนดูผมว่านะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห raptor เล็ก raptor เล็ก อือ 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 อืออือโอ้โหแม่งโคตรเก่าอะคนดู อะไรไว้พวกนี้ เก๋าจัดเก๋าจัด นี่มันตามมาตีเราถึงตรงนี้เลยนะอุ้ย อ่าเดี๋ยวคราฟของก่อนนะครับอืมยืนหันหลังไม่ได้เลยมึงตอกกูเลยเนาะ อันนี้ต้องใช้อะไรบ้างวะคนดูโอเคไฟเบอร์ไฟเบอร์อยู่กับพื้นนะ เห็นคนดูบอกว่าพี่มันต้องไฟเบอร์มันต้องแบบเก็บกับพื้นอะไรพวกนี้นะเนี่ย นี่เห็นไหมไฟเบอร์ ต้องต้องเป็นมือเปล่านะเออต้องเป็นมือเปล่า มีขึ้นมาให้เก็บนี่อย่างนี้ เห็นไหมไฟเบอร์ห้าไฟเบอร์สิบสามโอเคแหลมจัดแหลมเปี้ย เปิดกระเป๋าก่อนนะครับ craft ก่อน craft อาวุธก่อนเลย crafting boy อาวุธอันนี้ก็ craft ละกันหนังกระติกนะท่านผู้ชมนะ โอเค เปิดกระเป๋าใส่กันมาก่อนนะครับของพวกนี้ นี่จริงๆเราควรลากมันนะ ลากมันเข้ามาใส่สักหน่อย ลากกดค้างแล้วก็มาวางนะครับ เย้เฮ้หนังกระติกโนติง เฮ้ เคเลซามีนีนาโกนาโทราปตาปตาตูเดตตูดิสเวเฮลา เราไม่อยากไปสู้กับพวกตัวใหญ่นะเราจะขึ้นไปตรงนั้นโอ้โหสลาเมนเดอร์ไม่ใช่ไอ ตัวเฮียสีเขียว โอ้โหลิง อะไรวะเนี่ย กากกากจัดๆเลยคนดูไปดีกว่า ไม่ได้เรื่องเลย ไปข้างในก่อนนะครับไม่รู้ข้างในมีอะไรไหม อีโอ้มีเต่ายักษ์ว่ะ ผมไม่เข้าไปยุ่งนะสัตว์บางตัวมันไม่ได้มาทำร้ายเราเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันนะครับเดี๋ยวแตก <laughs> เดี๋ยวเจอมันเก็บ เกเอเอซามิกินาโพดาโกดาบตะตะตะจูเดตตูดิสเอเอลาอาโอดาบตะตะตะจูเดตไปโปชีปอชูปอจูตูดูดูชีปอชูปอจูเดเอ้ยไม้ไผ่ว่ะคนดูตัดซะหน่อยดิ The Fall มันลืมเรื่องราวแค่ก็ต้องการนี่คือแค่ชั่วคราวเอาตัดไม่ได้ เกราะนี่มันค่อนข้างใหญ่อยู่นะนี่คนดูเกมก็ถามว่าร้อนไหมนะก็ร้อนนะท่านผู้ชมนะอยู่ที่สเปคมือถือแล้วแหละคนดูผมบอกเลยนะครับอันนี้พี่ก็เป็น Snapdragon แปดเจ็ดสองนะรันในสามสิบเฟรมนะภาพก็ประมาณนี้แหละ นะครับมันยังไม่ได้เปิดหกสิบให้นะถ้าเปิดหกสิบก็ร้อนกว่านี้เห็นไหมสี่สิบองศาน่ะ <laughs> สี่สิบองศานะเกมมาตัวเอ้ย เออว่ามันลืมลืมเรื่องราวแค่ต้องการแค่ชั่วคราวโอ้เราต้องไปฝั่งนู้นนี่หว่าโอเคเราก็ค่อยไต่ลงไปนะครับ เกมนี้ตายได้นะถ้าคนคนดูถ้าเราแบบไม่ระวังนะ ไปวิ่งหน่อยในน้ำนี่ เดี๋ยวนี้สเปคมือถือเริ่มแรงกันแล้วนะ เอออย่างเช่นอย่างเช่นอ่า ไอ ไอโฟนอ่ะสิบแปด Pro อ่ะโอ้โหตอนนั้นแบบชิปนั้นแบบแรงจัดคนดูผมบอกเลย ส่วนอ่า Android ก็เป็น Snapdragon X Elite อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะอุ้ยไอตัวใหญ่นี้มันเราไม่น่าเข้าไปยุ่งนะนี่คนดู มันจะทำร้ายเราเปล่าวะ หน้ามันไม่น่าไว้ใจเลยอุ้ยยังมันตีอยู่นะเนี่ยหนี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  เกเอซามินีนาโกนาโพเดตตะปะตะตูเปสตูดิสเปเอลาสลามินเดอร์ยักษ์เอ้ยไม่ใช่ไอ้กิ้งก่ายักษ์ The Wall มันลืมเรื่องราวแค่ต้องการหนึ่งแค่โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแตกเลยโอ้โหของตุนหงหมดเลย เฮล What the hell โอ้แมปใหญ่นะเนี่ย โอ้โหกูของร่วงหมดเลย วิ่งไม่ดูตามาตาเรือแตกเลยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย What the heck เอาอีกแหละโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Ark Survival Mobile อ่า Ark Ultimate Mobile Edition นะท่านผู้ชมนะอืมก็ เกมนี้ก็เปิดในส่วนของ Store iOS แล้วก็ Android ของ Store ไทยเรียบร้อยนะไม่มียังไม่มีภาษาไทยนะเล่นกับเพื่อนได้เล่นฟรีด้วยนะเกมนี้ไม่ต้องไปซื้อนะครับเนาะลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างครับใต้คลิปนะสำหรับวันนี้วิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโกเตง